ตัวนี้จะโตนะครับ ตัวนี้จะโตกว่า A100 ครับ A100 เขาจะเรียวๆนะครับ ฐานก็เรียวๆ ตัวก็เรียวๆ เครื่องก็เล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็น Y125 นะครับ เครื่องเขาจะโต เครื่องโต โครงเขาจะโตครับ น้ำหนักเยอะ นะ แม้แต่ล้อนะครับผม แม้แต่ล้อก็ยังเป็น <laughs> บางคนก็ยังมีแต่เหล็กเลยครับผม พี่สุรชัยนะครับผม สวัสดีครับ งัดโคกกรวด โอ้โห สุดยอดครับผม พี่สุรชัย สวัสดีครับ รับประแจกันไหมครับ เป็น Y125 ครับ ยามาฮ่า Y125 ตัวใส่ไป ไม่เอา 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 โอ้โห จะเข้ามาทำไม ฮะ เจ๊จะเข้ามานอนเหรอ เจ๊จะเข้ามาเหรอ โอ้โห เองนี่ มันจะเข้ามานอนกับน้องหน่อย ต้องจะออกไงอ่ะ ถ้าเข้ามา หืม มันจะไปออกไปหรือ ยายนิน สวัสดีครับ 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 ยายนิน love love โอ้โห คิดถึง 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 love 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 ทำแต่งานครับ ทำแต่งานเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่มาส่งกำลังแรงใจที่มา เยี่ยมมาชมมา ทักทายถามไถ่พูดคุยกันเนาะนะครับ ผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับ ทุกนาทีมีค่าสำหรับทุกท่านเนาะนะครับผม ก็เพิ่งใส่ป้ายทะเบียนครับเพิ่งใส่ป้ายทะเบียน คุณได้รถนี้แต่ใดมา ผมซื้อต่อป๋าเขาอยู่ที่ วัดไซ เขตวัดไซครับ สวัสดีสุรชัยสวัสดีคุณสายฟ้าจากยานินครับ ไม่เจอนะสบายดีบอสบายดีครับผมสบายดีครับสบายดี นะครับผม สบายดีครับ คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเหมือนกันครับนะครับ ผมก็ เริ่มนะครับเริ่มจากการทำงาน นะครับเริ่มจากการทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมมา ขับรถนะครับมาขับรถตู้ให้หลวงปู่แล้วก็มาดูแลวัดนะครับใช้ความสามารถตัวเองที่มีเนาะนะครับมาซ่อมบำรุงนะครับที่วัดน้ำไฟประปาตรงไหนไม่ดีก็ทำไปนะครับ นะก็เป็นงานเบาๆที่เรามีความรู้แล้วก็ทำได้นะครับความรู้เบื้องต้นนะครับพอประมาณแล้วก็ มาช่วยเหลือวัดวาอารามไปนะครับ คือร่างกายเรายังไปทำงานหนักไม่ได้เนาะยายนินเนาะยายนินก็เห็นผมตั้งแต่ผมนอนไลฟ์สดนอนเป็นกระดูกทับเส้นอยู่เนาะ <laughs> เนี่ยก็ ใกล้จะร่วมปีแล้วครับใกล้จะร่วมปีแล้วตอนนี้ก็เริ่มออก เริ่มวอร์มร่างกายเริ่มออกทำงานแล้วนะครับ พี่สุรชัยได้ถามว่ารถนี้ได้แต่ใดมานะครับผมก็ ซื้อจากป๋าเข้ามาก็ประมาณ4เข้า5ปีแล้วครับ4ปีเข้า5ปีแล้ว นะครับ เสียงเบานิดนึงอ๋อผมได้เปิดเสียงหรือเปล่าครับ นั่นไงแทบจะไม่ได้เปิดเสียงเลยนะครับขอบพระคุณครับพี่สุรชัยขอบคุณครับ ก็ ผมล้างแอร์ ประวัติเขาดีมากเล่าประวัติให้ฟังเนาะนะครับ